ชื่ออาจารย์แอนนาเกิดมาเพื่อรวยนะคะเป็นเจ้าของเพจดวงเศรษฐีค่ะ
ได้รับรางวัลอะไรคะในวันนี้
ค่ะวันนี้ได้รับรางวัลนะคะโหราศาสตร์ดีเด่นค่ะนะคะประจำปี 66 ค่ะ ต้องขอขอบคุณรางวัลนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจนะคะว่าอาจารย์รอรางวัลนี้นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ให้รางวัลกับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ผลงานของท่านอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
ของอาจารย์นะคะจะเป็นการเปิดดวงแบบออนไลน์นะคะแล้วก็เปิดดวงแบบเจอตัวด้วยนะคะแล้วก็ทางเพจยังมีเขาเรียกว่าลิฟเศรษฐีนะคะเป็นลิฟที่เขาเรียกว่าเป็น signature ของทางเพจเลยนะคะเป็นลิฟที่เขาเรียกว่ากระดกลิ้นแล้วเป็นเงินเป็นทองคนไหนที่ค้าขายไม่ดีเลยค้าขายเงียบเหลือเกินอาจารย์แนะนำให้ตัวคุณบูชาลิฟเศรษฐีนะคะเพราะว่าดีเกี่ยวกับว่าอะไรน้ำเมตตานะเสน่หาด้วยนะคะคนไหนที่ยังไม่มีรีบเลยค่ะนะคะไปตามอาจารย์ได้ที่เพจดวงเศรษฐีนะคะหรือว่า TikTok นะแอนนาริช9แอนนาริช56ค่ะขออภัยค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างคะ
สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์ขอขอบคุณนะคะลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะคะที่ให้รางวัลนี้กับอาจารย์นะคะอาจารย์รู้สึกภูมิใจมากๆเลยแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยค่ะแล้วก็ฝากนิดนึงนะคะว่าฉายาของอาจารย์ที่ลูกศิษย์ตั้งให้นะคะก็คือแม่นจนขนลุกค่ะนะคะรู้อย่างนี้มาเปิดตั้งนานแล้วเพราะหลายคนเสียเวลาค่ะนะคะเพราะว่าเขามาเปิดดวงแล้วเขาบอกว่ารู้อย่างนี้ฉันมาตั้งนานแล้วไม่รอให้ชีวิตเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าและถอยหลังค่ะนะคะ
ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะนะคะ